คอนเทนเนอร์โชว์เคสรีวิว ตู้ห้องน้ำสำเร็จรูปแบบแบ่งเป็น สอง ห้อง พร้อมฟังก์ชัน ภายในตู้ครบพร้อมใช้งาน สวัสดีครับท่านผู้ชม คอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ที่เตรียมจัดส่งที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ เป็นทางลูกค้าสั่งผลิตเป็นตู้ห้องน้ำแบบแบ่งเป็น สอง ห้องครับ รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมไปพร้อมกันครับ ตัวตู้ครับเป็นตู้ประกอบใหม่ขนาดความกว้าง คือด้านนี้คือด้านกว้างนะครับ กว้างหนึ่งเมตรยี่สิบ และก็ยาวด้านหน้าสองเมตรแปดสิบ ความสูงอยู่ที่สองเมตรเจ็ดสิบ ครับ ตัวตู้เป็นเหล็กนะครับมกแล้วก็ถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิมของ ที โอ เอ Gripton ของโครงสร้าง แล้วก็พ่นทับด้วยสีจริงโครงสร้างเป็น ที โอ เอ นะครับ Gripton นะครับ อีกรอบหนึ่งเป็นสีน้ำเงินครับ คือตัวนี้ครับ ตัวตู้ครับมีขาตั้งนะครับสูง สิบห้า เซนจำนวน สี่ จุด เอ้ยโทษทีครับจำนวน หก จุดนะครับ แล้วก็มีแผ่นเพจให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้า สาม หลัง สาม โครงสร้างทั้งหมดนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ หลังจากโครงสร้างทั้งหมดเสร็จนะครับ เราจะมีการประกอบแผ่นแผ่นผนังนะครับ และหลังคาตัวนี้เรียกว่าแผ่น Isowall นะครับ ซึ่งลักษณะของแผ่นจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีด้านนอก แผ่นเหล็กเคลือบสีด้านใน และตรงกลางจะเป็นโฟม โฟมตัวนี้เรียกว่าโฟมโพลีสไตรีนโฟม คุณสมบัติของโฟมตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟและเก็บความเย็นได้ แล้วก็มาตรฐานอยู่ที่ สอง นิ้วนะครับ เป็นมาตรฐาน F เกรดนะครับ เกรดสำหรับห้องผลิตอาหารห้อง clean room ครับ ซึ่งตัวผนังนะครับจะถูกรีดและอัดนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาชาวบ้านคือ Isowall Sandwich Panel นั่นเองครับ แล้วก็เรานำมาใช้ในเป็นในส่วนของผนังและหลังคานะครับ ส่วนหลังคานะครับจะมียื่นหน้ายื่นหลังให้นะครับ แล้วก็มีหูสำหรับยกและเคลื่อนย้ายให้นะครับ เวลานี้ใช้แมคโครใช้สลิงเกี่ยวขึ้นได้นะครับ นี่คือรายละเอียดของตัวตู้นะครับ ที่แบ่งเป็น สอง ห้องก็จะมี สอง ประตูนะครับ แล้วก็ด้านนี้คือด้าน สองจุดแปดศูนย์ เมตร มาดูฝั่งด้านที่เป็นด้าน หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตรครับ ถ้าหันหน้าเข้าตู้ฝั่งนี้คือด้านขวามือครับ ก็จะเป็นด้านเรียบของตู้ครับ เสร็จแล้วครับด้านหลังครับ อย่างที่ผมแจ้งไปจะมีหลังคายื่นอยู่ด้านบนอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังระบบท่อต่างๆนะครับ จะถูกแบ่งเป็น สอง ชุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็ท่อออกของสุขภัณฑ์ ท่อน้ำเข้า อ่างล้างหน้าครับ แล้วก็น้ำทิ้ง เพราะด้านในมี floor drain ให้ สอง ชุดนะครับ แล้วก็มีพัดลมดูดอากาศฮาตาลินะครับ ขนาด หก นิ้วให้ สอง ตัวครับ ก็จะเป็นหลังคายื่นหน้ายื่นหลังยื่นรอบตู้นะครับ ส่วนถ้าหันหน้าเข้าด้านหน้าตู้ ฝั่งนี้จะเป็นด้านขวามือครับ จะมีตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียสำหรับต่อไฟเข้าให้เรียบร้อย จ้ำไฟตรงนี้ไฟทั้งตู้ใช้งานได้ทันทีครับ ขาตู้ครับมีด้านหน้า สาม ด้านหลังอีก สาม นะครับ เวลาตั้งยกสูงและ service ได้ง่ายครับ และเวลาเปิดประตูมาครับ ประมาณนี้ครับ เรามาดูในส่วนของทั้งสองห้องกันเลยนะครับ ทั้งสองห้องเนี่ยสเปคจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ผมพามาดูตัวห้องที่เป็นมีระบบไฟฟ้านะครับ main หลักก็จะมีตัว main circuit นะครับ สุขภัณฑ์จะมีที่ใส่สบู่ฝักบัวอาบน้ำฝักบัวชำระ สุขภัณฑ์ครับ ที่ใส่กระดาษทิชชู่ อ่างล้างหน้า เคาน์เตอร์ กระจกเงา และราวแขวนผ้า พัดลมดูดอากาศกับหลอดไฟ แอล อี ดี ของ Philips ครับ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดเป็นของ Hago ครับ อยู่ตรงนี้ครับ test เปิดครับ test ปิดครับ ครับ ใช้งานได้นะครับ กระเบื้องแกรนิโต้ครับ เป็นขนาด สามสิบคูณสามสิบ ปูสูงขึ้นหนึ่งแถว มีระบบระบายน้ำ ฟอร์เดให้ตรงนี้หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ด้านนี้หนึ่งชุดครับ นี่คือภายในห้องที่หนึ่งนะครับ คือห้องซ้ายมือ ส่วนห้องที่สองครับ ลักษณะคล้ายกันครับ สุขภัณฑ์ก็จะมีเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นไล่มาทางด้านนี้ครับ ที่ใส่สบู่ครับ ฝักบัวอาบน้ำ ที่ใส่กระดาษทิชชู่ สุขภัณฑ์ ตัวนี้เป็น power plug นะครับ เราให้ไปด้วยนะครับกับตัวตู้จำไฟภายนอกใช้งานได้ทันที ฝักบัวชำระ อ่างล้างหน้า เคาน์เตอร์ กระจกเงา แล้วก็ตัวพัดลมดูดอากาศ หลอดไฟ แอล อี ดี Philips แล้วก็ราวแขวนผ้า สวิตช์ปิดเปิดเป็นของ Hago นะครับ test ปิดนะครับ test เปิดครับ ใช้งานได้พร้อมกัน นี่คือรูปแบบของห้องน้ำรุ่นขายดีนะครับ แบบแบ่งเป็นสองห้องครับ ซึ่งทางลูกค้าหลายท่านถามว่าแบบแบ่งเป็นสองห้องไหน ก็คือใบนี้นะครับที่เตรียมจะส่งภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวผมพาแพนดูอีกครั้งนะครับ ข้อดีครับ คือสามารถจ้ำน้ำจ้ำไฟภายนอกและใช้งานทันที ตัวตู้ยกขาสูงไว้ให้แล้วนะครับ เคลื่อนย้ายง่ายนะครับ แล้วก็ผนังเป็น Isowall ตัวนี้ F เกรดนะครับ อยู่กลางแดดร้อนได้สบายๆนะครับ และอย่างหนึ่งคือหลังคานะครับ ยื่นให้ด้านหน้าเรียบร้อยนะครับ เวลาเข้าห้องน้ำก็ฝนจะได้ไม่สาดเข้าไปมากนะครับ เวลาหน้าฝนนะฮะ แล้วก็มีกันสาดบางใบให้ลูกบิดเป็นของเยลให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ผนังกันเชื้อรานะครับ แล้วก็กระเบื้องแกรนิโต้ปูให้ครบหมดแล้วครับ นี่คือรายละเอียดของตู้ห้องน้ำแบบแบ่งเป็นสองห้องครับ หากท่านลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท Assign Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมครับในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอบคุณสำหรับลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมตู้ห้องน้ำสำเร็จรูปแบบแบ่งเป็นสองห้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ